ตอนนี้ก็มากับตรงนี้
ทำไมไว้ตรงนี้
ไม่รู้
ทำไมไม่ทำไม
ตอนนี้กำลัง
ไม่ว่างั้นหรอ
เตรียมของวันเกิด บักดางามโชคนะครับ นี่นะครับ ก็เอาใบตอง ลงครับ แบบประหยัด ประหยัดประหยัด
แบบประหยัดเขาทำแบบธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติเหรอเออเพราะว่ากินผลไม้เสร็จก็ได้กินใบตองต่อ
ใช่
เอาอีก เอาเลย
นี่กำลังเตรียมของนะครับ
มาอีกแล้ว
อะไรเล็ก
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูน้องงามโชคนะครับ ตอนนี้น้องงามโชคกำลัง
ฝรั่งอันนี้ฝรั่งอ่ะ
รอกิน
นี่น้องๆก็
ผลไม้นะ
กินนะคะ เป็นวันเกิดของผม
เอาเสียงไงเร็วเสียงไงเร็ว โอ้เสียงรอแล้วนะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเจ้าของ
รอก่อนครับ
วันเกิดรอร้องเสียงรอแล้ว
เราก็จะเอาใบตอง
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
พ่อกำลังจับไปอาบน้ำนะครับ
อาบน้ำให้เจ้าของวันเกิดก่อน
อยากน้ำให้ น้องงามโชคนะครับผม
อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเป่าเค้กกินเค้ก ใช่ไหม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 ครับใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ไหมครับ ใช่ครับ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 ครับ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  ไปอาบน้ำไปอาบน้ำก่อนไป
ได้งั้นโชคไปอาบน้ำก่อนเลย
ตอนนี้พางามโชคไปอาบน้ำนะ
ฉันยอมฉันใจก็รัก
ยังมีทางโอ้
นี่ก็คุณแม่กำลังเตรียมของนะ
น้ำเสือน้ำมา
เห็นแล้วน้องเห็นงามโชคเห็นแล้วจะไปกินแล้วจะไปกินแล้ว
เพื่อนงามโชค
มา ชกเหยียดเดินเหยียดพอ
ไปเลย
เอ้า
อ้าว
หนู
รู้จักปาก
กินเนาะโมโหเนาะ
โมโหโมโหโมโห โมโหหิว
นี่นะคะก็จะมีมันแก้วกับฝรั่งจูเนียร์นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจียงตู้ทางไทยเขาเจียงตู้
ไอ้จูเนียร์นะคะน้องจูเนียร์ ฉันยอม
โอ้
ว้าวน้ำโชคจะมาอาบน้ำแล้ว
โอ้ เนี่ย ไหนมันนี่เบื้องวันนั้น เฮ้ย ตีเด้อ อาบน้ำก่อน แต่งตัวปักแป้งโลโลก่อนไหนสายทำไมมันมาแค่นี้ เอาพ่อพ่อพ่อฮะเปิดเลย เปิดสละ อาบน้ำให้ก่อน
งามโชคกินน้ำ
หิวน้ำดิ
เอา โอ้ยโอ้ย ถอยถอยถอย ถอยว่ะ เฮ้ย
ตอนนี้คุณพ่อกำลังอาบน้ำให้น้องงามโชคนะครับ
น้ำก้อนวันเกิดเจ้าของวันเกิด
ก่อนที่จะไปกินวันเกิดผลไม้แล้วก็เค้ก
เนาะกินผลไม้หวานๆเนาะ จากแม่ FC นะครับ เอา ถอยถอย จะดันไหมยังนี่ เอากิน กินว่ะ
โชคกินหญ้ากินหญ้าเหรอโอ้ย
กินหญ้าสิขา
โอ้ยหญ้าตรงนี้สวยเลยเนาะ ดูเขากิน ดูเขากินโอ้โห น้ำโชค
ถอยถอย ถอย
ดูเขากินครับ
ก็เป็นเด็ก เด็กดีเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ
เจอหญ้าตรงไหนกินตรงนั้นเลย
ครับ ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยเลยเอา
ส่วนข้างหลังก็เป็นผลไม้นะครับที่เตรียมไว้ให้น้องงามโชคครับผม
เอานี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อาบน้ำดีๆ
เฮ้ยถูกกล้องเขา
เอา เฮียโชค เอา
อืม
เบิ้ง ถอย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  ไปเลย ฮู้ยังไงเว้ย
โชคครับ
ว่าไงคะ
งามโชคครับ
เบิ้ง ดูตูดทีเนี้ย
โชค อย่าไปไหน
ล้างตูดก่อน ถอยถอยถอย
ดู จะเดินไปไหนแล้วเนี่ยไอ้อ้วน
เดี๋ยวไป
มา
เฮ้ย
ดูของที่เตรียมไว้นะครับ
มา
เราไปดู ของที่เขาเทกัน เขาเทได้กี่อันแล้ว
นี่ครับผม เยอะมากเลยนะครับ
ได้3 อันแล้วนะคะก็มีฝรั่ง แล้วก็
ตอนนี้ก็มี มันแก้ว
มะม่วง
ฝรั่ง
ไม่มีมะม่วงนะคะ
แล้วก็
เฮ้ย
เมลอนนะคะ
เมลอน
มีเมลอนมี
แล้วก็
โอเค
ใบตองนะครับ
เข้าใจกันนะ
ไหนคน
กินรองามโชคกันนะครับ
น้ำด้วยครับ
อร่อยมาก
นะ
เฮีย นี่คุณแม่ก็ยกมาอีกแล้ว
นี่นะโชคกำลังไปที่แล้วไปรอนะ
คุณแม่ยกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้งานโชคแกะตัวก่อนนะครับ
คุณแม่จะใหม่นะครับนี่ก็เป็น แตงกวานะครับ คุณแม่เหมือนจะ
โอ้โหจ้าเออมั้ง
ยิ่งยกยิ่ง
ต้องเราไปเยอะ
น้ำโชคอยากกินเค้กอะมั้ง
ทีโอ้เยอะเลยนะครับ
มีแตงกวาด้วย
แตงโม
แล้วก็เหลือ
แตงโม
แตงโม
เหลือแตงโม
เยอะมากนะครับดูใกล้ครับ โอ้ โหรุมหัว นะน้องโชคโอเห็นละเห็นละดูละโอ้ยจะกินอะไรดีว่าจะกินหญ้าหรือว่ากิน
อันนี้คนที่แรกนะคนแรกนะ
นี่พี่เสียกำลังเตรียมนะครับ เอาใบตองมาเพิ่มครับเพราะว่า
ขึ้นรถแล้วครับเป้
โอ้ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
เป้ขึ้นรถแล้ว จะไปไหนครับ
น้ำโชคจะไปไหน
ไปฉลองวันเกิด
ครับจะไปฉลองวันเกิดครับผม
ฉลองที่น้ำมูลหรือเปล่า
ครับ
จะขึ้นรถไปฉลองวันเกิดแล้ว
วายวายใครวา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเออ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มาทางนี้ยัง
จะไปกินแล้วจะไปกินแล้วจะไปกินแล้ว
ไม่เสร็จ
จะเดิน
รอก่อนรอก่อน
น้ำโชคบอกผมอยากกิน
ไปขึ้นไป
นะคุณแม่ยกแตงโมมานะครับ
เค้ก
เลยเอาขึ้นรถเราขึ้นรถเรา
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เอาขาขึ้นขาขึ้นไปเลย ไปเลยไป ไปเลย
เอา
เอาขึ้นไปขึ้นไปโอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดขึ้นไป
เอาขึ้นเรือ เอาชัดเจน
เฮ้อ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 ไปเฮ้อ
ขึ้นรถ
ไปเลย
ดูยางครับยางแบนเลย
เอาลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
เอาไว้กูให้พ่อดู
อย่าเหยียบน้ำโชค
ให้ตรงนี้
ดูดูดู เว้ยเว้ย
นะ กินยางหมดเลย
ใครขึ้นรถมา ฮะ ใครขึ้นรถ ใครขึ้นรถเนี่ยฮะ
ไปมากระเพาะมากระเพาะมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ไปอยากขึ้นรถอ่ะพ่อจะพาขึ้นรถไปมามาเลยมาเลยเฮ้ย มาเลย
พ่อพาขึ้นรถแล้วนะครับเอาขึ้นเอา
ไปขึ้นไป ไปขาขึ้นขาขึ้น
ดูยางครับยางแบนแล้วยางแบนแล้ว
ไปไป
มาเลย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 เย้
เย้
มาเลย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 มาเร็วเอามา มาพ่อมา
โอ้ยโอ้ย
เอามาทางนี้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 ถอยถอย
ว้ายอยากชอบ
ถอย ถอย
จะมาหาทำไมเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาพ่อพ่อพ่อ พ่อเร็วว้าวว้าว
ไปดูแตงโมนะคะว่ามัน
ว้าว อ๋อเยอะ
ขึ้นรอไปนะ
เยอะ เยอะ เยอะนี่เสร็จแล้วผมขึ้นรถได้แล้ว
นี่ขึ้นทั้งตัวเลยครับ โอ้ดูยางนี้ครับผม
ไม่ร้อน
แบนเลย
ไม่ร้อน
เตรียมอาหารให้อะไรแล้วร้อน
โว้ยนิ้วใครเนี่ย
มือ
นิ้วใครนี่
เออไม่ได้ชนรถหัก ชอบ
เฮ้ยยิ่งไม่มีรถตัดหญ้าให้งามด้วยเนี่ย
เฮ้ย ดู ตีได้ดิ ตีได้ดิ
ลงแล้ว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 
ว้าย
เออ
แม่
ไปนู่นแล้ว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 
น้ำโชคไปแล้ว
ไอ้ขโมยแล้ว มามามา
เจ้าของวันเกิดดีเจ้าของวันเกิดดี
มามาแต่งตัวกันมาแต่งตัวกันพ่อมาแต่งตัวมาแต่งตัวก่อนมา
ปะแป้งให้เขาด้วยปะแป้งให้ด้วย
ไปขโมยแล้วไปขโมยแล้ว
อุ้ยขโมยแล้วเว้ย
โอ้ไปขโมยไปลูกหนึ่งแล้ว
อ้าว
พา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  เดินพาเขาปึ๊บ
ว้าวน้ำโชค
ตอนนี้พี่เสกำลังผ่า
แม่ก็กำลังเตรียมอาหารไว้ให้น้องๆ
สับปะรดให้น้องงาม
จ้า
เดี๋ยว
โชคนะครับ
โอ้นี่ทำไมบอกใจฮะ
นี่ครับไปดูผลไม้นะครับ
มานี่มาพ่อ
โอ้เต็มเลยผลไม้
เบอร์อีเด้ออีเด้อ
นี่นะครับโอ้โห
มาเดี๋ยว
มีทั้งสับปะรด
ครับ
แตงโม แตงกวา แตงฝรั่ง แตงแก้ว โอ้โหเยอะมากนะครับดูสิครับ ดูใกล้ๆครับนี่ไง
เออ
เป็นไง พ่อกับแม่ก็รอแล้วนะครับรอกินเค้กกับลูกด้วย นี่นะโอ้
เออนะยังไม่ได้ใช้
ใส่โบให้แล้ว
ก็จะใช้ที่
ดูน้ำโชคใส่โบสิ
ครับเจ้าของวันเกิดนะครับ
ดูน่ารัก
เอ้ยมาบังกล้องทำไมเนี่ย น่ารัก
อันนี้อันนึงเหรอ
ดูดูดูเขากิน
ไม่ห้าไม่ใช่เหรอ
งามงำงำงำ
มันหายไป
ไม่ใช่เห็นใครติดอย่างนี้นี่ไงแม่
นี่ไง
แม่ขโมยไปเตียนหนึ่งนะครับ
ไม่เอาผมลาไปแล้ว
แม่ขโมยกิ๊บน้ำโชคไปติด
ขโมยไปเตียนหนึ่ง
มาแล้วครับผมเจ้าของวันเกิดมาแล้ว เอาไปแม่
ว้าว อันนี้ก็มีของเยอะแยะมากมาย
อ่ะ ไอ้ไทยกันทีละ
11
ปฏิโท